ร่วมชิมโดยบัตรเครดิต เค ที ซี Royal Orchid Plus พบคุณค่าที่แท้จริงทุกการเดินทาง ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ช่วงที่แล้วนะคะพาไปเที่ยวใต้น้ำแล้วนะคะช่วงนี้จะว่าเราหาอะไรกินใต้ทะเลกันบ้างดีกว่า
work มากยิ่งลากลงไปกินในน้ำนี่ยิ่งอร่อยอร่อยเลยทีเดียว
อันนี้กินได้คนเดียวอร่อยนะ เอาเป็นว่าดูแอมกับเจนดีกว่าค่ะว่าเขาจะพาไปกินที่ไหนกันค่ะ
มาเที่ยวที่พัทยานะครับทะเลสวยๆหาดสวยๆแบบนี้ท้องฟ้าใสๆอากาศดีๆอย่างนี้นะครับอาหารที่เราทานก็คงจะต้องหนีไม่พ้นอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
และร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเปิดมานานแล้วด้วยนะครับร้านนี้ครับปูเป็น เรามารู้จักกับคนที่ดูแลที่นี่กันหน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเจนนี่นะครับกัปตันร้านอาหารปูเป็นครับ
ที่ร้านปูเป็นเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีฮะ
ยี่สิบปีแล้วเหรอคะแล้วจะขายอาหารประเภทไหนคะ
เป็นอาหารซีฟู้ดครับ
แล้วเนี่ยอาหารสามอย่างที่เตรียมมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะต้องเป็นปูปูม้านึ่งสดๆตัวใหญ่ๆแน่นๆครับ
ความอร่อยของการทานปูม้าเนี่ยมันอยู่ที่อะไรฮะ
น้ำจิ้ม
อืม
ต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดที่นี่เป็นสูตรเด็ดเลย
โอ้โห
ยิ่งได้ปูสดๆแบบนี้แกะออกมาเนื้อสดๆเผ็ดเปรี้ยวรสจัดจ้านมากครับ
ปลาเก๋าที่นี่ก็จะแบบสดๆว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ว่ายน้ำเลย
ว่ายน้ำทอดนะครับแล้วก็ราดด้วยพริกสด
แล้วราดด้วยอะไรครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ปลาสดและสามรสอร่อยมาก
มาชิมปูม้าหล่นกันบ้างดีกว่านะครับเคล็ดลับอยู่ตรงไหนครับพี่เจน
อ๋อก็คือที่ข้างในนั้นเขาจะปรุงรสมาจะมีกุ้งมีอะไรผสมเลยตรงนี้เป็นโดดเด่นของร้าน
อืม ครับ
กะทินะมันๆเลยนะคะ
ใช้กะทิสด
ใช่อร่อยมากอยู่ช่วงไหนของพัทยาคะ
สุดหาดจอมเทียนครับ
ที่ร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมงคะและเปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ สาม แปด สอง สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า
สำหรับร้านปูเป็นนะครับผมให้เมนูเปรี้ยวปากเป็นจานนี้เลยครับ
ปูม้านึ่งสดสด
วันนี้ขอบคุณพี่เจนนี่มากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเราแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่
มีสักครั้งไหมที่จะทำให้ผิดหวังเป็นไงร้านนี้เห็นไหม ออกจะน่ากิน
อย่างอเนกเนี่ยก็ได้แต่หวังได้แต่รอโชคชะตาแต่ของจอยเนี่ยไม่ต้องหวังเลยแต่ว่าดีแล้วก็ดีมากทุกร้านด้วยที่จอยกับเจ้นหามา
โอ ยกล้าพูดไหนๆเปรี้ยวปาก The Battle เราว่าตบกันเลยดีกว่าพูดแบบนี้
ได้นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเจนก็พามาชิมที่เป็นร้านที่เจนแบบภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะร้านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยนะคะร้านแบบอยู่ติดกับประภาคารชื่อร้านก็ชื่อประภาคารด้วยค่ะ
ชื่อไม่ออกไงก็เราชื่อประภาคารเนี่ย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านประภาคารแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อฟ้าค่ะเป็นน้องสาวเจ้าของร้านค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานยังคะเนี่ย
ห้าเดือนค่ะ
แล้วน้องฟ้ามาทุกวันไหมครับ
มาเฉพาะวันศุกร์เสาร์ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียนหนังสือค่ะแอม
แล้ววันธรรมดาอยู่ไหนครับ
ก็
เรามาถามเรื่องร้านเลยครับ
<laughs> นี่ เราขายอาหารประเภทไหนคะ
เป็นอาหารทะเลกับอาหารยุโรป
หรือว่าอาจจะเป็นจานที่เป็นอาหารไทยแต่ว่ามีส่วนผสมของยุโรปมาผสมด้วยได้ใช่ไหมคะโอ้น่าสนใจมากเลยเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นกุ้ง อบชีสค่ะ
โอ้แล้วมีแบบ spinach โรยข้างหน้าด้วย อยากกินมากเลยคุณผู้ชม เป็นไงอร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก เคยกินแต่พวกปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงสามรสอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ทอดตะไคร้ยังไม่เคยลองตะไคร้เนี่ยนะคะเขาทอดยังไงก็ไม่รู้กรอบมากอ่ะ
น้ำจิ้ม มันเหมือนขนมอะฮะ
คือเหมือนแบบเขาเอาตะไคร้ไปซอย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 ใช่ไหมแล้วก็ลงไปทอดน้ำมันร้อน
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยเอามาโปะ
ๆโอ้อร่อยมากเลยคุณผู้ชม
กับเนื้อปลาที่ที่แบบว่าสดมากมาลองแกงเขียวหวานกันบ้างครับ
อืม
เป็นเป็นเนื้อปลาแซลมอน
เนื้อปลาแซลมอนนี่เอาไปทอดก่อนแน่เลยอ่ะ ใช่
อืมมีความมันของกะทินะครับของพริกแกงผมว่าพริกแกงอร่อยครับ
ใช่ แล้วร้านอยู่ตรงไหนคะของพัทยา
ก็ถ้าขับรถมาจากพัทยาเลยพัทยาใต้ออกมาค่ะประมาณสิบนาทีค่ะ
เอาเบอร์ไว้ดีกว่าครับ
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ หก หก สาม หก หกนะคะ
อยากจะให้เมนูเนี้ยเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะอาหารทะเลผสมกับ
ใช่ค่ะ
อาหารยุโรปนะคะมันตอบโจทย์ได้ชัดเจนมากก็คือแกงเขียวหวานปลาแซลมอนจานนี้นั่นเองนะคะ อย่างนั้นวันนี้ก็ขอบคุณน้องฟ้ามากนะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยววันหลังแวะมาใหม่
ขอบคุณครับ
<laughs> อุ๊ย ว้ายแอมทำไมทำแบบนี้อ่ะทำกับนั้นเน็กเรียกมาทำกับเจนอีกเหรอน่าเกลียดจริงๆเลยอ่ะ
ก็อาหารอร่อยก็เลยกินซะแน่นท้องเลยอ่ะ
นี่ถ้าอย่างนั้นนะต้องรีบงัดสูตรประจำตัวขึ้นมาจัดการเลยแอมเสียลุกหมด
ไม่รู้จะพูดอะไร จริงๆมันอันนี้ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรคือหิวเลย แล้วก็คิดอะไรไม่ออกเลยจะไม่ต้องมาทำไปยิ้มแล้วคิดว่าเราพูดสคริปต์ผิดเปล่าเราไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ
เรา ไม่ใช่ก็รู้แล้วเอาอย่างนี้ถ้าเกิดยังนึกไม่ออกนะเดี๋ยวช่วงหน้าไปหาอะไรกินกันดีกว่าจะได้มีอะไรให้สมองคิดแล้วจะได้พูดได้